อายุจริงไม่สำคัญเท่าอายุเซลล์ หลายคนอาจไม่รู้นะครับว่าอายุในบัตรประชาชนไม่ได้บอกความแก่ที่แท้จริงของร่างกายเราเลย สิ่งที่สำคัญกว่าคืออายุของเซลล์ว่ามันยังแข็งแรงหรือเริ่มเหนื่อยล้าแล้ว ในร่างกายเรามีเซลล์มากกว่า ห้าสิบ ล้านล้านเซลล์ครับ และในทุกๆเซลล์มีโรงงานพลังงานเล็กๆที่ชื่อว่าไมโทคอนเดรีย หน้าที่ของมันคือผลิตพลังงานให้เราหายใจคิดทำงาน และฟื้นฟูตัวเองในทุกวัน แต่เมื่อเรานอนน้อย เครียดต่อเนื่อง กินอาหารแปรรูปเยอะ หรือแทบไม่ค่อยขยับร่างกายเลย ไมโทคอนเดรียจะเริ่มเสื่อมลงทำให้เซลล์ซ่อมแซมตัวเองได้ช้าลง นี่แหละครับ คือสาเหตุที่บางคนดูแก่เร็ว ทั้งที่อายุจริงยังเท่าเดิม แต่ข่าวดีคือเราสามารถชะลออายุเซลล์ได้จริงครับ ข้อที่ หนึ่ง นอนหลับลึกอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ช่วงที่เราหลับลึกร่างกายจะลดฮอร์โมนความเครียดและสร้างโกรทฮอร์โมนซึ่งจำเป็นต่อการซ่อมแซมไมโทคอนเดรียครับ ข้อที่ สอง รับแดดตอนเช้า สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แสงแดดช่วงเช้ามีรังสีอินฟราเรดอ่อนๆ ช่วยกระตุ้นพลังงานในเซลล์และช่วยสร้างวิตามินดีที่สำคัญต่อยีนหลายร้อยตัวครับ ข้อที่ สาม เลือกอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเช่นเบอร์รี่ ผักใบเขียว ถั่วน้ำมันมะกอก หรือปลาทะเล จะช่วยลดของเสียในระดับเซลล์และช่วยป้องกันไมโทคอนเดรียจากความเสื่อมครับ ข้อที่ สี่ ขยับร่างกายวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เดินเร็ว โยคะ หรือเวทเบาๆ ก็พอแล้วครับ เพราะออกซิเจนคือเชื้อเพลิงสำคัญของไมโทคอนเดรีย ยิ่งขยับยิ่งฟื้นฟูเซลล์ได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอยากรู้ว่าตัวเองแก่หรือยัง อย่าดูแค่อายุในบัตรประชาชนนะครับ ให้ดูว่าเซลล์ของคุณยังมีพลังงานอยู่ไหม ทุกคืนที่คุณนอนดี ทุกเช้าที่คุณรับแดด คือวันที่ร่างกายคุณกำลังย้อนวัยจากข้างในครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดเซฟไว้เตือนตัวเองและกดติดตามไว้นะครับ จะได้ดูแลสุขภาพไปด้วยกันครับ